สาม จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าจุดสองแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท และเราจะไปพูดคุยกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยค่ะ รองกรรมการผู้จัดการบล. เอ เอส แอล ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนาฤดีคุณสุนันท์และท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ครับวันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้าย ก่อนจะปิดฉากตลาดหุ้น ครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นไหมครับ เพราะว่าถ้าทางจะมีข่าวดีจากรัฐบาลในหลังปิดตลาด เพราะจะมีการแถลงใหญ่โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นโดยตรง จะมีความหวังมันมีมาตรการใหม่ๆมาปลุกตลาดให้ฟื้นไหมครับ
ข่าวข่าวดีที่ว่านี่คืออะไรครับ
ก็ยังไม่รู้ <laughs> อะไรบ้าง ก็อาจจะเป็นเรื่องกองทุนเรื่องมาตรการกำกับเรื่องอะไรหลายๆอย่างในตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ก็เท่าที่ประเมินกันเบื้องต้น แต่อย่างอื่นเนี่ยนอกเหนือจากนี้ยังไม่ค่อยรู้ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่มันจะ
ครับ
ช็อคเวฟอ่ะ กระตุ้น ต่อมที่มันชาชินสำหรับหุ้นมันซบเซาเนี่ย
ครับครับครับ
ให้มันตื่นเต้นขึ้นมา
อืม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  เท่าเท่าที่ดูว่าถ้าถ้าเป็นมาตรการที่จะมา เอ่อกระตุ้นเรื่องตลาดตลาดหุ้นเนี่ย ก็ยัง ก็ยังคงเป็นอันเดิมๆอยู่นะครับแต่ก็ยัง ยังยังไม่เห็นนะครับแต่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 น่าจะมีเรื่องราวของ เอ่อ ภาพภาพใหญ่จะเป็นการแถลงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นกลางยาวของนายกซะมากกว่านะ
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างอย่างเรื่องที่เด่นๆที่เราเฝ้าติดตามดูก็คือการพิจารณาจะเอากองทุน แอล ที เอส กลับมาใช้อีก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไทย อี เอส จี กองทุนไทย อี เอส จี ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แต่แต่สองอันเนี้ยกระทรวงการคลังจะพิจารณาเลือกเพียงกองทุน เพียงหนึ่งเท่านั้นเองนะ หรือตั้งเป็นกองทุนใหม่ที่มีลักษณะคล้ายๆกันซึ่งซึ่งผมว่าน่าจะ น่าจะต้องไปดูกันอีกทีนึง
ค่ะ
นะอันนี้เท่าที่เห็นก็มีมีอันนี้อันเดียว
ครับ
ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
อืม
ตลาดหุ้นไทย นะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ก็น่าจะเป็นอันนี้ไปแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ที่จะแถลงกันเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือคลังกับแบงก์ชาติเองเนี่ย จะถกกันหรือว่าหารือกันเรื่องกรอบของเงินเฟ้อ เพื่อที่จะให้กนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเรื่องตรึงราคาพลังงาน
อืม
นะครับเกี่ยวเกี่ยวกับ แอล พี จี ตัวนี้ว่าจะจะอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ผ่านการแก้กฎหมาย นะฮะเพื่อเพื่อจะกระตุ้นหรือว่าสร้างแรงจูงใจให้กับนักลงทุน แล้วก็ชาวต่างชาติ นะครับอย่างเช่นอันที่หนึ่งก็คือขยายสิทธิ์เช่าของผู้เช่าต่างประเทศจากสามสิบปีเป็นเก้าสิบเก้าปี หรือว่าให้สิทธิ์คนต่างด้าวสามารถถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดเนี่ยจากเดิม
อืม
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากเดิมไม่เกิน สี่สิบเก้า มาเป็นไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลองดูกัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็เคยเคยเคย ไอ้ถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดมากขึ้นก็รัฐบาลชุดก่อนก็จะทำ
อืม ค่ะ
ก็มีกระแสต่อต้าน ในอีกมุมมองหนึ่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ก็กลายเป็นชาตินิยมขึ้นมาตอนนั้น
อืม
อืม
นะครับก็ก็กลายเป็นอย่างนั้นไปแต่ต้องมาดูกันว่าว่าจะเกิด
ค่ะ
case study แบบนี้ขึ้นใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็การพัฒนาโครงการ อี อี ซี
อืม
นะครับเป็นเมกะโปรเจกต์เรื่องราวของสามสนามบิน ที่เคยค้างท่อกันมาก็อาจจะเอาขึ้นมาพูดกัน
อืม
แล้วก็ความหวังชัดเจนมากขึ้นของการแจกเงินดิจิตอล
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แต่การการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยก็ต้องคือคือตั้งแต่มีโปรเจกต์โครงการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยฝรั่งขายอย่างเดียว
ค่ะ อืม
คือคือคือพอมีเงินดิจิตอลมาเนี่ยขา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 ยตอนแรกยังไม่ขายนะ พอถูกทวงถามเรื่องดิจิตอลมาก็โดนขายหนักเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะตั้งแต่ต้นต้นต้นปีมานี่ยังซื้อสุทธิอยู่นะ
อืม
อืม
แต่พอมาช่วงหลังๆนี่โครงการดิจิตอลมาเยอะมากขึ้นเนี่ยเราโดนขายหนักเลย
ค่ะ อืม
นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องราวของเรตติ้งประเทศซะมากกว่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
เท่าเท่าที่ดูวันนี้มันมีมีมีเรื่องราว แบบแค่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 ตรงนี้เองยังยังไม่มีอย่างอื่นอะไรที่ ออกมาชัดเจนนะ
ค่ะ อืม
ครับ
อือฮึ
อืม อาจจะต้องรอติดตามช่วงเย็นน่ะนะคะ แต่ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยดัชนีเนี่ยบวกขึ้นมา แปด จุด แต่วันนี้ก็ลง อ่อนตัวลงไปเล็กน้อยเนี่ยค่ะ มันเป็นทรายหรือมันมีลักษณะของสัญญาณการกลับตัวไหมคะ คุณธวัชชัยคะ ถ้าดูใน
คือก็เริ่ม
เชิงเทคนิคค่ะ
ถ้าดูทางด้านสายสัญญาณเทคนิคก็เริ่มมีอะไรให้เห็นบ้างนะ
ค่ะ
แต่ก็ก็ก็จะมีแรงขายที่เป็นรายหลักทรัพย์ซะมากกว่าอย่างเช่น ถ้าเราดูอย่างวันนี้ตอนเช้าเนี่ย เอ โอ ที เนี่ยผมก็ยังหาอยู่ว่าทำไมถึงถูกขายหนักออกมาอย่างนี้คือลบไป
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่
อืม
ต่ำต่ำสุด
ค่ะ
ชัดเจนเลยลงหนักเลยฮะ
ต่ำสุดอยู่ห้าหกเจ็ดห้า
ไม่ได้เจอแบบ
ห้าจุดหก
นี้มานานแล้วสำหรับ นะ เอ โอ ที เนี่ย
อืม ค่ะ เชิญค่ะ คุณธวัชชัย วันนี้ เอ โอ ที ถูกขายหนักอะนะคะ ก็หลุด หกสิบ บาทมาอยู่ ห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ก็ลงไปประมาณ สองบาทเจ็ดสิบห้า ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะคะ สำหรับตัว เอ โอที
ครับ อืม
อืม
ก็คือลงไปถึงห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
ก็คุณธวัชชัยพยายามหาเหตุผลเจอยังครับ อืม
ผมผมไม่ได้ยินคุณสุนันท์พูดนะครับ
เจอเหตุผลหรือยังครับว่าทำไมลงอืม
รบกวนนิดหนึ่ง
อ่าพอจะทราบไหมคะว่าเอ
ก็ก็
โอ ที ลงเพราะอะไรอ่า
ยัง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 ไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรออกมานะในในแง่ของอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่การการที่เขาหลุดหกสิบบาทลงมาก็ถือว่าไม่ดีก็คือ ก็ก็อย่างอย่างที่เราได้เรียนไปว่า
อืม
เอ่อมีมีแรงขายจากนักลงทุนต่างชาติที่ขายต่อเนื่องออกมา
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอ่อ เอ โอ ที ก็เป็นคือคือเราก็ต้องมองว่าถ้าต่างชาติเขาจะถือครองหุ้นไทยเนี่ยเขาจะถือหุ้นตัวไหน
ค่ะ
ก็จะมีหุ้นเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องกันอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
พอมีเรื่องราวเหล่านี้ปุ๊บเนี่ย เอ โอ ที ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็น ก็ก็เท่าที่ดูมานี่ก็ถูกขายออกมาหนักเลยคือคือเปิดที่ราคา เปิดที่ราคาห้าแปดเจ็ดห้าใช่ไหมแล้วก็ถูกขายยาวลงมาเรื่อยๆแต่ก็มีแรงซื้อสู้นะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับหุ้นก่อนๆที่ถูกขายก็ขายขายอะไรกลุ่มของธนาคารเองก็ยังไม่ฟื้นนะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ธนาคารยังไม่ได้ฟื้นนะธนาคารที่โดนขายอยู่เรื่อยๆแล้วก็ออกมาเป็นเซลล์แม้กระทั่งปตท.สผ.ถึงแม้ว่า
อืม
ราคาน้ำมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ถูกขายออกมาอีก
ค่ะ อืม
อันนี้คือคือหุ้นไซส์ใหญ่อะหุ้นนี้เอาหุ้นเซ็นห้าสิบ เซ็นห้าสิบที่
ค่ะ
เอ่ออยู่หนึ่งหนึ่งในสิบอันดับแรกเนี้ย ที่ที่มี size market cap ใหญ่หนึ่งหนึ่งในสิบอันดับแรกอย่างเงี้ย มันก็รวมกลุ่มธนาคารเข้าไปเยอะอยู่เหมือนกันก็ก็ไม่ขึ้นเลย
ครับ
อืม
อย่างปูนซีเมนต์ไทยนี่โดนโดนขายตั้งนานแล้วยาวเลยมาจนถึงตอนนี้ก็ยังยังไม่ฟื้น
อืม
ค่ะ เอ๊ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เอ โอ ที อาจจะเกี่ยวกับข่าวนี้หรือเปล่านะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยเขามีการประกาศในการยื่นต่อตลาดหลักทรัพย์ถึงแผนการเรียกคืนพื้นที่เชิงพาณิชย์แล้วก็สำนักงานที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ภูเก็ตแล้วก็การเรียกคืนนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งทาง เอ โอ ที เองก็คำนวณว่ามันจะมีการลดลงของรายได้ค่าสัมปทานแล้วก็ค่าเช่าทรัพย์สินของรัฐจาก King Power เป็นจำนวน เก้าสิบสี่ ล้านบาทต่อเดือนค่ะ
อืม
อืม ไม่แน่ใจเนาะ
อืม
อาจจะมีเรื่องของรายได้หรือเปล่าอ่ะ
เพราะว่า จริงรายรายได้ที่มัน สูญหายนี่ถ้าเทียบกับกำไรโดยรวมแล้วมันนิดหน่อยนะ
ค่ะอืม
ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็อาจจะอาจจะเกี่ยวก็ได้ มีผลในเชิงจิตวิทยา
อืม
ด้วย เพราะตอนนี้ก็ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวไม่มีข่าวดีเรื่องกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ช่วงนี้
อืม
มันจะกลับ ไปทีในปลายปลายไตรมาสสามใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ อืม
เรื่องฤดูการท่องเที่ยวจะกลับมา
ค่ะ
พอมีข่าวลบข่าวร้ายซ้ำเติมก็โดนไปเลยโดนเทไปเลยนะครับ
อืม
ไม่รู้จะมีมี robot เข้าไปซ้ำลงซ้ำเติมด้วยหรือเปล่า short sell ไปซ้ำซ้ำเติมด้วยหรือเปล่า แต่นานๆจะเห็น เอ โอ ที ลงแรงๆแบบนี้สักสักครั้ง
ค่ะอ่ะก็อย่างที่คุณธวัชชัยบอกนะคะกลับมาดูภาพรวมตลาดนิดนึงนะคะคุณธวัชชัยมันดูแล้วเนี่ยประเมินกรอบการเคลื่อนไหวและแนวโน้มระยะสั้นๆนะคะในสัปดาห์นี้อย่างไรคะ
ถ้าถ้าเราดูอย่างนี้แล้วเนี่ยตลาดเองน่าจะยังคือคือตลาดเวลาลงเนี่ยรอบนี้ก็ก็ก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อคืนกลับเข้ามาเพราะว่าคาดหวังเรื่องราวของของของวันนี้เป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถ้าวันนี้จนถึงสิ้นวันสุดท้ายแล้วยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนออกมานะครับคือคือเรื่องเรื่องที่จะกระตุ้นตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ก็มีแค่ประเด็นเดียว
ค่ะ
นะครับถ้าถ้าถ้าไม่มีอีกทีหนึ่งผมก็คิดว่า ก็ ก็อาจจะต่อยอดขาลงลงมานะ
อืม
อาจจะต่อยอดขาลงลงมาแต่ก็ เอ่อมันมีแรงขายที่ที่หนักๆออกมาก็เพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเองเท่าที่เห็นตอนนี้
ค่ะ
ก็คือนักลงทุนต่างชาติแหละ
ค่ะอืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็มามองประเด็นว่านักลงทุนต่างชาติที่ขายเองเนี่ยมันมีประเด็นของโครงการอะไรหรือ เขากังวลใจเรื่องราวอะไรเราก็ไปดูตรงนั้นถ้าไม่มีเรื่องราวเหล่านี้เขาจะกลับเข้ามาซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ยังมองมองในมุมมองอย่างนี้อยู่เพราะงั้น
ค่ะ
เราเราเองเนี่ย ในฐานะที่เป็นเป็นเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ
ในหลายๆหลักทรัพย์เองเนี่ยก็ถือว่ามี มีเอ่อ upside ค่อนข้างจะเยอะละ
ค่ะ
ช่วงที่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เองเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องราวของการซื้อถือ medium term ซะส่วนใหญ่
อืมค่ะ
นะ
ค่ะ
ถือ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 ว่าเป็นเรื่องเรื่องของการซื้อละ
ค่ะ
นะครับนะฮะก็ก็ก็ลองเปรียบเทียบกันดูแต่ถ้าเป็นภาพของระยะ short term เองเนี่ย support ที่สำคัญก็คือ หนึ่งพันสามร้อย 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 นะ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยถ้าไม่ได้หลุด หนึ่งพันสามร้อย ก็ยังพอที่จะเล่นรอบได้
อืม
คือ short term เองเนี่ยไม่น่าจะไม่ ไม่ใช่ประเด็นอะไรที่ที่เราจะต้อง กังวลใจเพราะว่านักลงทุนที่เล่น short term เองเนี่ยผมว่าก็มีภูมิต้านทานเยอะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า medium term เราจะเข้าตรงไหนจะมากกว่าถูกไหม
ค่ะ
ของถูกเยอะ
อืม
การเล่น medium term นะความได้เปรียบมากที่สุดคือในแง่ของราคา
ค่ะ อืม
ราคาคุณต้องได้เปรียบเยอะๆเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ได้เพราะงั้นเองเนี่ย
อืม
อืม
ผมก็มองว่า ราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยปรับตัวลดลงมาเยอะละ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคน่าลงทุนแต่ถ้าเป็นธีมระยะ short term เนี่ยอย่างที่เรามองว่า เอ่อตัวของ เรื่องราวที่เมื่อสักครู่พูดไปเนี่ยเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย นะครับเราก็มองว่าเป็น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 บวกกับกลุ่ม domestic play กลุ่มค้าปลีกกลุ่มอสังหากลุ่มรับเหมา
อืม
กลุ่มนิคมกลุ่มการเงินน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
เท่าที่ดูเนี่ยอย่างหลายๆมาตรการออกมาเนี่ย
ค่
อี อี ซี เมกะโปรเจกต์รถไฟเชื่อมสามสนามบินใช่ไหมโครงการดิจิทัลการเป็นพลังงานเรื่องราวกรอบเงินเฟ้อเรื่องราวพิจารณากองทุนอันนี้ชัดเจนมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ อ่า ครบถ้วนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ กลับมาดูนะคะ สำหรับดัชนีหุ้นไทยนะคะ ล่าสุดก็ยังเคลื่อนไหวลงไป หนึ่งจุดสามสอง จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าจุดศูนย์เก้า จุด มูลค่าการซื้อขาย หกพันห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ คุณสุนันท์
ยังมีความหวังอยู่ว่าจะกลับมาพลิกมาเขียวได้
ค่ะ
วันนี้นะครับครับก็รอดูถ้อยแถลง
อืม
กระทรวงการคลังกกตตลาดทรัพย์หลังปิดตลาดวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็คงจะมาดูกันวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าหลังจากที่ฟังมาตรการต่างๆแล้วตลาดจะตอบรับอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับรายการคุยคุยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ